และนี่ก็เป็นหุ้น DCA ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ ก็ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ผมเลือกตัว Advance บี ดี เอ็ม เอส บี เอ เอ็ม บี เจ
โอเคก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ พบนบนะครับ ก็จะมาคุยเรื่อง DCA กันว่า ปีนี้แนะนำยังไงบ้างนะครับ นบก็นั่งกับเราแล้ว สวัสดีครับนบ
สวัสดีครับพี่มนต์ ก็ซีรีส์พบนบครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหุ้น
อัปเดต
DCA นะครับ เอ่อ ก็ในช่วงที่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าเซ็ตเนี่ยปรับตัวลง แต่ก็มีการลงทุนอยู่อย่างหนึ่งเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถที่จะลงทุนได้ค่อนข้างดีนะครับ ถึงแม้ว่าภาวะตลาดเนี่ยจะเป็นแบบนี้ก็คือการลงทุนแบบ DCA ซึ่งมันมีข้อดีนะครับ นอกจากจะเรื่องของเรื่องของการเสริมสร้างวินัยในการออมการลงทุนแล้วเนี่ยมันก็ช่วยลดความเสี่ยงในแง่ของการลงทุนไม่ถูกจังหวะด้วย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าการลงทุนตลาดมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับ มีความไม่แน่นอนสูงจากเรื่องของนโยบายทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าการลงทุน DCA เนี่ยหรือว่าการเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆเนี่ย มันน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับที่จะสามารถที่จะหลบความผันผวนตรงนี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มีผลให้ดูด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรูปของตัว Set Index ก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลง สาม ปีซ้อนนะครับปีนี้เนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีนะครับ ปรับตัวลงมาละ สิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยปรับตัวลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ ปรับตัวลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยปรับตัวลงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับ แต่ว่าตอนถ้ากับพี่มนต์จำได้เนี่ยหุ้น DCA ที่เราแนะนำในปีตอนนั้นเนี่ยเราแนะนำตอนกลางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เราแนะนำ ห้า ตัวมี เอ โอ ที บี บี แอล บี ดี เอ็ม เอส ซี พี ออล แล้วก็ปตท.นะครับ ตอนนั้นเนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ยเราจะมีการ back testing ว่าเออผลมันเป็นยังไง ผลออกมาก็ชนะตลาดนะครับ ตอนนี้เราลองดูซิว่าหลังจากที่เราแนะนำหุ้น DCA แล้วเรา track มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีหุ้นเพียงตัวเดียวที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกก็คือตัว บี บี แอล ให้ผลตอบแทนเป็นบวกในแง่ของราคาหุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นติดลบหมดเลย เพราะว่าตลาดมันแย่นะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยพอร์ตการลงทุนในแง่ของ Capital Gain เนี่ยเราติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าดีกว่าเซ็ตนะครับ เซ็ต เบ็ดเสร็จแล้วในช่วงที่เราลงทุนเนี่ยติดลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าการลงทุนแบบ DCA เราก็จะมีข้อดีก็คือได้เงินปันผลมาด้วย เงินปันผลเนี่ยคิดเป็นผลตอบแทนประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดรวมทั้งในแง่ของ Capital Gain หรือว่า Capital Loss นะครับที่ออกมาเนี่ยแล้วก็รวมถึงตัวเงินปันผลเนี่ยผลตอบแทนโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าตัว เซ็ต ที อาร์ ไอ เนี่ยก็ติดลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าการลงทุนในแบบ DCA ทั้งในแง่ของกลยุทธ์แบบ DCA แล้วก็หุ้น DCA ที่เราแนะนำเนี่ยสามารถที่จะชนะตลาดได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะติดลบนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดตลาดเนี่ยมีการพลิกกลับเป็นบวกขึ้นมานะครับอาจจะ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ตรงนี้ก็น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นและอาจจะกลับมาเป็นบวกได้แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเรามีการปรับคำแนะนำของหุ้นบางตัวนะครับแล้วก็รวมถึงมีการปรับมูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นบางตัวผมก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่เราน่าจะมีการเปลี่ยนตัว DCA ก็เลยอยากจะมาแนะนำตัว DCA ชุดใหม่นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่ายังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเราจะเน้นหุ้นมีห้าคอนเซปต์ที่ผมคิดว่าเป็นคอนเซปต์หลักนะครับเอ่ออันแรกก็คือเลือกเราเลือกหุ้นพื้นฐานดีขนาดใหญ่ที่มีกิจการเติบโตมั่นคงนะครับอันนี้ก็ทำให้เรามีความมั่นใจว่าเขายังสามารถที่จะอยู่ในธุรกิจนี้ต่อไปหรือว่าอยู่ในตลาดหุ้นต่อไปเนี่ยอย่างน้อยสามถึงห้าปีข้างหน้านะครับ แนวทางที่สองคือเลือกหุ้นที่มีฐานะการเงินแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีการจ่ายเงินปันผลดีสม่ำเสมอแล้วก็แนวทางที่สามก็คือเราเลือกหุ้นที่มีมูลค่าต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็ประเด็นที่สี่เนี่ยก็คือดำเนินธุรกิจแบบโปร่งใสแล้วก็คำนึงถึงตัว อี เอส จี นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นกระแสที่นักลงทุนให้ความสนใจมากนะครับแล้วก็ที่สุดท้ายคือที่ห้าเนี่ยผมคิดว่าการเลือกหุ้น DCA เนี่ยจะต้องจำเป็นจะต้องกระจายการลงทุนไปในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับเพื่อที่กระจายความเสี่ยงเพราะอย่างพี่มนต์เห็นแล้วรูปเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นว่าเราก็มีทั้งธนาคารมีทั้งพลังงานมีทั้งสื่อสารมีทั้งกลุ่มที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยจะเห็นว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าผลออกมาปัจจุบันแล้วจะเป็นไงแต่ว่าจะเห็นว่าถ้าเรามีการกระจายความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะมีบวกมีลบนะครับแล้วก็ตัว บี บี แอล ก็จะมาช่วยพอร์ตได้นะครับเช่นเดียวกันเราก็มีการกระจายในหลากหลายอุตสาหกรรมในการคัดเลือกหุ้น DCA ครั้งนี้ครับผม และนี่ก็เป็นหุ้น DCA ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับก็ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยผมเลือกตัว Advance บี ดี เอ็ม เอส บี อี เอ็ม บี เจ ซี แล้วก็ เค ที บี ครับผมสำหรับ Advance เนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับก็เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมโทรโทรคมนาคมของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแนวโน้มกำไรในปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็คาดว่าจะเติบโต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับหลักๆก็มาจากอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีการแข่งขันที่ลดลงผู้เล่นลดลงนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยฐานะการเงินก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วก็มีเงินปันผลที่ดีด้วยนะครับเงินปันผลเนี่ยอยู่ราวๆสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ยี่สิบนะครับก็ประมาณสักห้าบาทกว่าก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจเราให้มูลค่าที่เหมาะสมอยู่ที่สามร้อยเจ็ดบาทครับ อีกตัวหนึ่งเป็น บี ดี เอ็ม เอส บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยจะเหมือนกับ DCA ครั้งก่อนนะครับก็เป็นหุ้นที่เรายังชอบอยู่เราชอบในแง่ของสังคมผู้สูงอายุเนี่ยมันทำให้แนวโน้มการเติบโตเนี่ยยังมีศักยภาพการเติบโตอีกมากในอนาคตแล้วก็เป็นเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนที่ครอบคลุม ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นรายใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าดูเนี่ยราคาหุ้นตอนนี้เนี่ย forward พี อี เนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เท่าอันนี้ คิดเป็นประมาณลบสอง standard deviation จากค่าเฉลี่ยประมาณสักสามสิบห้าเท่าซึ่งผมคิดว่าก็หาค่อนข้างได้ยากนะครับก็เป็นจังหวะที่จะลงทุนซ้ำก็ยังเป็นตัว บี ดี เอ็ม เอส ที่แนะนำซ้ำจากครั้งก่อนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นตัว เบรม นะครับ เบรม ก็แนวมองแนวโน้มกำไรเนี่ยยังทำสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่องในช่วงปีนี้และปีหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะมี upside จากเรื่องของโครงการ Double Deck แล้วก็รวมถึงการเดินรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับ เราให้มูลค่าที่เหมาะสมอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทครับ อีกตัวหนึ่ง บี เจ ซี เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นทางเลือกของตัว ซี พี โอ นะครับ ครั้งก่อนเนี่ยเราเลือก ซี พี โอ เพราะว่าเอ่อแต่ว่าถ้าเกิดใครจะลงทุนในหุ้นกลุ่มค้าปลีก แล้วก็เอ๊ะจะมีตัวแทนอะไรที่จะมาแทนตัว ซี พี โอ ได้เราก็คิดว่าตัว บี เจ ซี ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าก็เป็นหุ้นค้าปลีกขนาดใหญ่ แล้วก็มีธุรกิจของ Big C ด้วย แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยตัว พี อี เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ตอนนี้ พี อี ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดหก เท่า แต่ปีหน้าเนี่ยจะลดลงเป็น สิบสี่จุดสาม เท่า แล้วก็ต่ำกว่า book ด้วยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่า ผมคิดว่าก็หาได้ค่อนข้างยากสำหรับหุ้นค้าปลีกขนาดใหญ่ที่ราคาต่ำกว่า book นะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐ แล้วก็รวมถึงการท่องเที่ยวด้วย บริษัทก็มีการปรับตัว กลยุทธ์นะครับ ก็เน้นขายอาหารสดที่เน้น margin ได้มากขึ้นนะครับ แล้วส่วนแบงก์เนี่ยเราก็เปลี่ยนจาก บี บี แอล มาเป็น เค ที บี นะครับ เค ที บี เนี่ยข้อดีก็คือแนวโน้มกำไรเนี่ยจะเติบโตเฉลี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง สอง ปีข้างหน้านะครับ ถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมเนี่ยจะโตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้ อาร์ โอ อี ดีกว่านะครับ แล้วก็ P book value เนี่ยอยู่ในระดับที่ เท่ากับอุตสาหกรรมคือ ศูนย์จุดเจ็ด เท่านะครับ แล้วก็เงินปันผลก็ค่อนข้างจะสูงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็คิดว่าเป็นหุ้นเด่นของคุณฟลุกด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพี่มนดูด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่มีระดับ อี เอส จี rating เนี่ยระดับ A ขึ้นไปนะครับ บางตัวได้ถึง Triple A เลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับ เอ่อ DCA สองพันยี่สิบห้า ก็อยากจะแนะนำไม่ไม่ควรพลาดนะครับ แล้วผมก็อยากจะแถมนิดนึงนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ย เอ่อ จะพูดถึงเรื่องของประเด็นการซื้อหุ้นคืนครับผม เอ่อ ช่วงนี้ก็ตลาดก็ให้ความสนใจนะครับสำหรับหุ้นที่มีโอกาสที่จะซื้อหุ้นคืน เอ่อ รูปนี้เนี่ยตอนสิ้นเดือนมกราคมเนี่ยหรือเดือนที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าสัดส่วนหุ้นที่ต่ำกว่า book value เนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้าสมมติเราเทียบตอนสิ้นเดือนมกราคมเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิด ในหุ้น หนึ่งร้อย ตัวในตลาดเนี่ยจะมีหุ้นเทรดต่ำกว่า book เนี่ยสูงถึง ห้าสิบแปด ตัว ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มากกว่า book เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผ่านมายังไม่ถึง หนึ่ง เดือนดีนะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผมไปเช็คตัวเลขเนี่ยตอนนี้เนี่ยสัดส่วนของหุ้นที่เทรดต่ำกว่า book เนี่ยสูงขึ้นมาถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไปเทียบกับวิกฤตเศรษฐกิจตอนปีต้มยำกุ้ง หรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจตอนแฮมเบอร์เกอร์นะครับ หรือว่ารวมถึงวิกฤตโควิดเนี่ยมันอยู่ในสัดส่วนที่เป็นเทียบเท่ากับวิกฤตเลย
อืม
ตอนวิกฤตตอนนั้นเนี่ยสัดส่วน P book value ที่ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าเนี่ยมันมีสัดส่วนประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คงไม่ต้องบอกนะ ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือวิกฤตตอนช่วงไหนก็คือตอนต้มยำกุ้งของเราครับผม
อืม
แต่ถือว่าเป็นโซนที่ เอ่อ ถือว่าอยู่ในภาวะวิกฤตแล้ว คือมันสะท้อนได้สองอย่างนะ ผม ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็คือสะท้อนในแง่ของ ราคาหุ้นเนี่ยตกต่ำมาก
อืม
อันที่สองเนี่ยผมสะท้อนว่า valuation เนี่ยค่อนข้างถูกหุ้นไทยถูกมากครับเพราะว่ามีหุ้นเทรดต่ำกว่า book เนี่ยสัดส่วนค่อนข้างเยอะเลยกระจายนะครับอันนี้ก็สะท้อนที่สองส่วนแล้วผมคิดว่าเออเรามีจะมีเครื่องมืออะไรไหมที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะเลือกใช้นะครับผมคิดว่าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะครับในสไลด์หน้าถัดไปครับพี่มนต์เพราะว่าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยก็นอกจากสำคัญเลยก็คือเรื่องของการเพิ่มมูลค่าหุ้นแล้วก็มีมีประโยชน์หลายข้อนะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของการเพิ่มมูลค่าก่อน ตรงไปตรงมานะครับว่าเกิดเราซื้อหุ้นคืนเนี่ยจำนวนหุ้นของเราเนี่ยก็จะลดลงนะครับอันนี้ก็จะมีผลกับเรื่องของกำไรจะสูงขึ้นเพราะตัวหารมันลดลงกำไรสมมติบริษัททำกำไรเท่าเดิมก็ทำให้กำไรหรือตัว อี พี เอส เนี่ยเพิ่มขึ้นกำไรสุทธิต่อหุ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ มีแนวโน้มที่ราคาหุ้นเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวขึ้นเพราะว่าหุ้นที่หมุนเวียนในตลาดเนี่ยหลังจากที่ซื้อหุ้นคืนไปแล้วเนี่ยมันลดลงใช่ไหมครับพี่มนต์ก็ทำให้ตัว โอกาสที่ราคาหุ้นเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นก็มีสูงนะครับเพราะว่าการลดลงของจำนวนหุ้นที่หมุนเวียนในตลาดเนี่ยมันลดลงนะครับนอกจากนี้ก็ยังเป็นการบริหารเงินสดนอกเหนือจากบริษัทเนี่ยมีการจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นแล้วเนี่ยก็มีการซื้อหุ้นคืนเนี่ยก็จะเป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งว่าบริษัทเนี่ยมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งเพราะว่า ตลาดทรัพย์เนี่ยก็มีการกำหนดกฎเกณฑ์ในการที่จะซื้อหุ้นคืนนะครับจะต้องมีต่างๆเกี่ยวแต่หลักๆเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของฐานะการเงินเป็นหลักเลยนะครับก็สะท้อนว่าบริษัทนั้นมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งแล้วก็ใช้เรื่องของการบริหารเงินสดเท่าที่มีอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นโอกาสที่จะนำเงินสดตรงนี้เนี่ยไปทำกำไรหรือว่ามีโครงการลงทุนอะไรที่ดีกว่าการซื้อหุ้นคืนนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ยก็คือแสดงความเชื่อมั่นในธุรกิจของเขานะครับเพราะว่าก็ไปสะท้อนมุมมองของบริษัทมีความมั่นใจในเรื่องของการซื้อหุ้นคืนเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยอาจจะมองว่าธุรกิจของเขาเนี่ยยังสามารถที่จะเติบโตได้นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะอยู่รอดได้แต่ทำไมราคาหุ้นในตลาดเนี่ยมันต่ำเกินไปก็สะท้อนว่ามุมมองของบริษัทว่าเออราคาหุ้นในตลาดอาจจะต่ำเกินไปกว่าที่ควรจะเป็นนะครับก็เลยมีการซื้อหุ้นคืนเข้ามาแล้วก็ในแง่สุดท้ายประโยชน์ของการซื้อหุ้นคืนก็คืออาจจะใช้ในเชิงกลยุทธ์นะครับก็ใช้ในการป้องกันการครอบงำกิจการที่แบบว่าไม่เป็นมิตรนะครับสมมติว่าถ้าเรามีคนที่อยากจะมาครอบงำกิจการเราแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากเขาเข้ามาครอบงำเราก็อาจจะใช้การซื้อหุ้นคืนเนี่ยมาเป็นกลยุทธ์ในการบริหารตรงนี้ได้แล้วก็รวมถึงการชดเชยผลกระทบจากการโครงการที่การให้หุ้นคืนให้การให้หุ้นกับพนักงานเป็นรางวัลแต่ว่าทำให้จำนวนหุ้นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับก็บริษัทก็อาจจะตัดสินใจมีการซื้อหุ้นคืนก็คือใช้ในเชิงกลยุทธ์ที่ทำให้รักษาตัวจำนวนหุ้นในตลาดให้มันคงเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับเราก็มีการศึกษาย้อนหลังนะครับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง เนี่ยเอ่อเราก็พบว่าเอ่อในช่วงที่บริษัทมีการซื้อหุ้นคืนเยอะๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่เป็นวิกฤตนะครับเป็นช่วงที่ราคาหุ้นตกต่ำก็พี่มนต์จะสังเกตว่าปี สองพันแปด เนี่ยยกตัวอย่างเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีการซื้อหุ้นคืนถึง สามสิบห้า บริษัท และปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาก็คือวิกฤตโควิดเนี่ยมีการซื้อหุ้นคืนถึง สี่สิบสี่ บริษัทสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลย
อืม
และในแง่ของวงเงินในการซื้อหุ้นคืนรวมเนี่ยก็สูงด้วยนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ สูงกว่าค่าเฉลี่ย พี่มนเห็นไหมว่าค่าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยจะซื้อหุ้นคืนประมาณสัก สิบสอง บริษัท
อืม
ต่อปีโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ในแง่ของวงเงินเนี่ยจะซื้อคืนประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
อืม
ขวามือ แต่ว่าจะเห็นว่า ราคาหุ้นที่ตกต่ำในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยมีการซื้อหุ้นคืนต่อเนื่อง ถ้าพี่มนเห็นปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเห็นว่าจำนวนหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยจำนวนหุ้นที่มีบริษัทที่มีการซื้อหุ้นคืนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก บริษัท ก็มากกว่าค่าเฉลี่ยแล้วนะ แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เป็น สี่สิบ บริษัท ก็แพ้แค่ตอนช่วงโควิดที่บริษัทมีแบบอาจจะเป็นวิกฤตจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่าในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยความรู้สึกผมยังเป็นวิกฤตแล้วนะ <laughs> แต่จริงๆยังไม่เป็นวิกฤต แต่ว่าก็ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ทำให้ตัวบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีการใช้ทางการซื้อหุ้นคืนเนี่ยในการเพิ่มมูลค่ากิจการเพิ่มขึ้นมากเลย แล้วก็วงเงินก็เพิ่มขึ้นด้วย จะเห็นว่าวงเงินปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีการเปิดประกาศวงเงินในการซื้อหุ้นคืนเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ก็มากกว่าค่าเฉลี่ยที่อยู่ที่ประมาณสัก สิบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทครับผม คราวนี้เราก็ลองดูสไลด์หน้าถัดไปนะครับผมก็ลองจะคัดเลือกหุ้นที่มีโอกาสที่จะซื้อหุ้นคืนนะครับ ผมมีหลักเกณฑ์อยู่ สาม เกณฑ์ที่สำคัญก็คือ หนึ่งเนี่ยบริษัทที่จะซื้อหุ้นคืนก็ต้องมีผ่านการเกณฑ์ในแง่ของความแข็งแกร่งของฐานะการเงินนะครับ เกณฑ์ที่สองเนี่ยก็คือมูลค่าหุ้นเนี่ยต้องถือในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วเกณฑ์ที่สามเนี่ยเป็นเกณฑ์อื่นๆนะครับ ก็คือตลาดทรัพย์เนี่ยเขามีการกำหนดเงื่อนไขในการดำรง ตัวบริษัทจดทะเบียนเนี่ยว่าจะต้องมี free float มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดบริษัทซื้อหุ้นคืนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเกิด เราก็เลยกำหนด free float ว่าควรจะมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดบริษัทมีการซื้อหุ้นคืนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัว free float ของเขาเนี่ยต่ำกว่า สิบห้า ซึ่งต่ำกว่า สิบห้า เนี่ยมันอาจจะขาดคุณสมบัติในการที่จะเป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีการเพิ่มเกณฑ์อะไรต่างๆเข้ามา แล้วก็รวมถึงการพิจารณาจากราคาหุ้นที่มันปรับตัวลงในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของความแข็งแกร่งของฐานะการเงินเนี่ยเราก็เพิ่มใน criteria ในแง่ของตัว current ratio นะครับที่มากกว่า หนึ่ง เท่า แล้วก็ดูที่อัตราส่วนเงินสดเมื่อเทียบกับตัวสินทรัพย์รวมนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว ดี อี ที่น้อยกว่า หนึ่ง เท่า แล้วก็มีกำไรสะสมนะครับ ในแง่ของมูลค่าหุ้นที่เรามองว่าต่ำเนี่ยก็เลยพิจารณาจากตัว พี อี ที่น้อยกว่า สิบสี่ เท่า เดี๋ยวพี่มนต์ก็จะถามว่า สิบสี่ เท่ามาได้ยังไงก็คือตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ย
อืม
forward พี อี ตอนนี้เนี่ยสำหรับปีนี้เนี่ยมันต่ำกว่า สิบสี่ เท่าครับผม ผมก็เลยใช้ สิบสี่ เท่าเป็นเกณฑ์นะครับ แล้วก็ตัว P book value เนี่ยต่ำกว่า หนึ่ง เท่าเป็นเกณฑ์นะครับ ในแง่ของตัวอื่นๆ ผมก็กำหนดที่ free float ที่จะซื้อเนี่ยต้องมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเวลาซื้อหุ้นคืนแล้วจะไม่ไม่ทำให้มีปัญหาในเรื่องของ free float นะครับ ตามที่ตลาดทรัพย์กำหนด แล้วก็รวมถึงพิจารณาในแง่ของราคาหุ้น
อืม
ที่ปรับตัวลงในช่วงที่ผ่านมาก็คือในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็
เอ๊ะมันเคยมี หุ้นไหนที่มัน P book value เกินหนึ่งแล้วทำซื้อหุ้นคืนไหมไม่น่ามีมีด้วยอ๋อได้เหมือนกันใช่ไหม
มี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 ครับพี่มีได้เหมือนกันไม่ได้ไม่ได้เป็นข้อกำหนดเพียงแต่ว่าเออมันนี่มันขึ้นอยู่กับมุมมองของบริษัทครับพี่มนเราก็คือพยายามที่จะเอา
อ๋อโอเค อืม
เอาเกณฑ์ที่เข้มงวดที่สุด
อ่า
อ่าก็คือ P book value น้อยกว่าหนึ่งเท่าเนี่ยผมคิดว่ามัน มันไม่ควรจะต่ำนะ
มันก็ make sense ว่า
เออมันอ่า
แสดงว่าคือต่ำไปแล้วน่าจะต้อง
ใช่
สูงกว่านี้
อย่างล่าสุดของ ที ยู เนี่ยเขาก็มีประกาศซื้อหุ้นคืนตอนนั้นตัว
อ่า
P book value ก็ไม่ได้ต่ำกว่าหนึ่งเท่า
อ๋อโอเค
อ่ามันอันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองบริษัทว่าเฮ้ยเขามองว่าแต่ผมคิดว่าระดับที่แบบเข้มงวดสุดๆเนี่ยมันก็ไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งเท่าก็เลยใช้เกณฑ์นี้เข้ามานะครับผมก็เลยมีการคัดเลือกหุ้นทั้งหมดในตลาดเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่องที่เป็นสีๆเนี่ยจะเป็นราคาหุ้นของการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับตอนช่วงตั้งแต่ปี
อืม อืม
สองพันยี่สิบสาม นะครับอันนี้อาจจะแคปหน้าจอไว้ตัวแล้วอาจจะเล็กสักหน่อยนะครับแล้วก็มีเรื่องของการประเมินมูลค่าแต่หลักๆก็เป็นสามเกณฑ์ที่ผมบอกนะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยช่องที่เป็น N กับ Y เนี่ยก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยมีการซื้อหุ้นคืนหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น
อืม
list ทั้งหมดเนี่ยก็คือผ่านเกณฑ์ทั้งหมดที่ผมกำหนดนะครับผมก็เลยแบ่งออกมาว่าถ้าเกิดเป็นหุ้นที่เคยผ่านการซื้อหุ้นคืนแล้วในอดีตแล้วตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นก็ตกต่ำเหมือนกันนะครับก็อาจจะมีโอกาสมีโอกาสมากกว่าชุดที่สองด้วยชุดที่สองคือเป็นหุ้นที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะแต่ว่าเขาไม่เคยซื้อหุ้นคืนไม่รู้ว่าบริษัทจะใช้วิธีการซื้อหุ้นคืนในการเพิ่มมูลค่าหุ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเคยซื้อในอดีตแล้วปัจจุบันก็อาจจะมีกลับมาใช้แนวทางนี้ได้นะครับก็เท่าที่เราสแกนผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะครับเราก็แบ่งออกเป็นสองชุดชุดแรกก็เป็นหุ้นที่เคยมีประวัติการซื้อหุ้นคืนมาแล้วนะครับก็ได้แก่ตัว
อืม
Eastern เอ่อหัวฟงนะ เอช เอฟ ที ไอ อาร์ ซี Medco อาร์ เอส พี แล้วก็สุภาลัยนะครับแล้วก็ชุดที่สองจะเป็นหุ้นที่ไม่เคยมีการซื้อหุ้นคืนก็คือเขาไม่เคยประกาศซื้อหุ้นคืนแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยมันถือว่าตกต่ำแล้วผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะก็มี
อืม อืม
ดี ซี ดี ที ซี Enterprise นะครับ จี เอฟ พี ที มีหารมี ไอ อาร์ ซี พี เค ดับเบิลยู เอ็ม อาร์ ซี แอล เอส เอ ที เอส อี เอส เค แล้วก็ ทิฟ นะครับ เอ่อถ้าพี่มนต์สังเกตเนี่ยจะเห็นว่าผมผมมีโบตัว
อืม
สุภาลัยกับตัว อาร์ ซี แอล ก็คือเป็นหุ้นที่อยู่ในเซ็ตร้อยครับผม
อืม
คือหุ้นที่มันถูกจริงเนี่ยอาจจะถูกตลาดละเลยไปนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันก็อาจจะมี
อืม
มีเพชรอยู่ในตมนะครับก็เอ่อก็นักลงทุนอาจจะไปศึกษาต่อได้นะครับว่าเออเป็นหุ้นที่น่าสนใจเพราะว่าหุ้นพวกนี้เนี่ยถึงแม้ว่าบริษัทจะไม่ได้มีการซื้อหุ้นคืนจริงนะครับ
อืม
เอ่อแต่ว่ามันก็สะท้อนเบื้องต้นว่าเป็นบริษัทที่มีฐานะการเงินแข็งแกร่งนะครับ valuation ไม่แพงแล้วก็มีการจ่ายเงินปันผลที่ค่อนข้างที่จะดีด้วยครับผม
อืมโอเคได้วันนี้ก็ได้สองเรื่องเลยเรื่อง DCA แล้วก็โอกาส หุ้นที่จะซื้อคืนด้วยนะครับได้ขอบคุณนพนะครับอัปเดตกันวันนี้
ใช่ ครับผม
ครับ